นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
เปิดแล้วเปิดแล้ว โรงงานมาเอง นานาพลาสติก เริ่มต้น ยี่สิบ สาขาคลองม่วงปากช่อง เปิดวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป พบกับสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกคุณภาพดีราคาโรงงานอุปกรณ์เพาะปลูกของใช้ในครัวเรือน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
เครื่องนอนที่นอนปิกนิก เครื่องเขียน เครื่องมือช่าง และอื่นอีกมากมายกว่า สองพัน รายการ ทั้งลด แลก แจก แถม สะสมแต้มแจกทอง พิเศษ โปรโมชั่นเปิดร้าน ซื้อสินค้าครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไป รับของแถมพรีเมียมฟรี อย่าลืมแล้วมาพบกัน วันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
ที่ร้านทุกอย่างยี่สิบ
ดอทคอม
สาขาคลองม่วง ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า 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 สี่ สอง สาม